สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินข้าวกับสาวสาจากหายหน้าหายตาไป สักพักหนึ่งค่ะ มาค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ พริกกะปิจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ขอลวงค่ะ เพราะว่าไม่ได้กินอาหารแบบนี้มาพักหนึ่งละ อดบ่ได้หรอกค่ะพี่น้อง ถามคุณหมอแล้วล่ะ คุณหมอให้ระวังเอา มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า จะฟ้าวเริ่มกันเด้อค่ะ ของเขาก็สาวสาจ้า พริกกะปิชะอมลวก โอ้ ชะอมทอด ทอดแบบนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตกินมือเลยเด้อจ้ะ มะเขือ ซื้อก่อนเข้าโรงพยาบาลนะพี่น้อง ก็เลยแหละ งานเข้าโรงพยาบาลแต่มันไม่เน่านะคะ นึ่งเองค่ะ ลูกเขาแห้ง ให้ก็อย่าฟ้าวว่าเด้อพี่น้องเด้อ ดีก็อย่าฟ้าวย่องเด้อจ้ะ มาเด้อค่ะ ลงตัวเด้สาวสา แซ่บ นานแล้วบ่ได้กินมือพี่น้องเอ้ย หิวข้าวอีหลีค่ะ ค่ะครับ จ้ะ อยู่กับหมอ แวะร้านไทยจ้ะ พริกนี่ ผักนี่กะ คันเป็นวันจันทร์กะ จะบ่สดปานใดเด้อค่ะ ผักเขายุโรปประมาณวันอังคารวันพุธค่ะ ตอนนี้ซื้อไว้ก่อนแล้วค่ะ กินให้พี่น้องเบิ่งแค่นิดจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องจ้า จ้ะ นึ่งเอง แช่เกลือไว้ 10 นาที มันบ่เค็มค่ะพี่น้อง ยังได้อยู่ เอาละค่ะพี่น้องสาวสาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ กะอยาก <coughs> ห่างหายมาโดนค่ะ เพื่อรักษาตัวเจ้าของเนาะค่ะเนาะฝากติดตามเด้อจ้ะอย่าฝากทิ้งกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า พี่น้องจ้า